สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย แล้วก็คุณยายค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ ค่ะ เมนูวันนี้ที่นำมาฝากกันนะคะ คุณยายอยากทานนี่เลยค่ะ มะระตุ๋นกับซี่โครงหมูแล้วก็ใส่เห็ดหอมนะคะ ปกติแล้วเนี่ยคุณยายจะใส่ผักกาดดองด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ป้าจะไม่ให้ทานของดองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำกันนะคะ ค่ะ วัตถุดิบแรกนะคะ คุณยายตั้งหน้าตั้งตาทำก็คือมะระค่ะ นำไปล้างน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ผ่าเอาเม็ดออกหั่นชิ้นตามชอบค่ะ ให้คุณละให้คุณยายหั่นไปนะคะ นอกจากมะระแล้วนะคะ ก็จะมีซี่โครงหมูค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำ รากผักชีกระเทียม พริกไทยค่ะ อุ๊ย อุ๊ย มีแมลงวัน ค่ะ ปรุงรสง่ายๆค่ะ ด้วยซอสเห็ดหอมนะคะ โรยด้วยผักชีหรือว่าขึ้นช่ายก็ได้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลวก นี่ซี่โครงหมูก่อนนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่ซี่โครงหมูลงไปค่ะ ต้มให้เดือดสักครู่นะคะ เพื่อว่าล้างเลือดของเขานะคะ แล้วก็ <laughs> แล้วแต่ค่ะ จริงๆป้าเนี่ยจะติดนะคะ เรื่องการที่ว่าจะต้องลวกทุกอย่างก่อนที่จะนำไปประกอบอาหารนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้เขาเดือดสักครั้งหนึ่งก็เอาขึ้นมาค่ะ ตอนนี้คุณยายก็หั่นมะระรออยู่ ค่ะ ให้เลือดแดงๆเขา สุกนะคะ นี่ค่ะ เราจะเห็นว่าจะเห็นเนี่ยเห็นไหมคะ ที่ลอยๆอยู่เนี่ยค่ะ เยอะเลยค่ะ เป็นพวกเลือดนะคะ แล้วก็เราจะมั่นใจได้ค่ะว่าเขามีอะไรเคลือบมาก็จะได้ล้างไปให้หมดนะคะ ป้าจะล้างด้วยน้ำเกลือครั้งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเอามา ต้มสักห้านาทีค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ซี่โครงก็ลวกมาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ คุณยายจัดการเลย นี่คุณยายนั่งทำตรงนี้เลยค่ะ แกขี้เกียจที่จะเดินเข้าไปในครัวนะคะ อ่า ด้วยความที่คุณยายอยากกินแล้วก็ชอบมาก เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะ จะได้ทานร้อนๆชื่นใจค่ะ อ่า ทีนี้ตามด้วยอะไรคะ อืม มะระที่หั่นไว้ใส่ได้เลยค่ะ คุณยายบอกใช้มือก็แล้วกัน กินคนเดียว ได้เลย ได้เลย ไม่เป็นไร ส่วนเห็ดหอมนะคะ เดี๋ยวจะไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ คุณยายจะได้ทานง่าย ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ น้ำอาจจะน้อยไปนิดนึง เดี๋ยวเติมได้ค่ะ ส่วนของรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ใครจะโขลกละเอียดใส่ไปก็ได้ แต่สำหรับป้าแล้วป้าจะบุบบุบใส่ไปนะคะ เดี๋ยวขอตัวบุบก่อนค่ะ ตามด้วยพริกไทยบุบค่ะ รากผักชี กระเทียมบุบค่ะ สามอย่างนี้นะคะ ใครชอบละเอียดก็ได้ ถ้าถ้าโขลกละเอียดเนี่ยค่ะ เขาจะน้ำขุ่นได้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมหน่อยนึงคุณยาย
เติม
ตามด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็รอให้เขาสุกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นระยะค่ะ ตอนนี้คุณยายก็ไปนอนดูรายการทีวีได้เลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวจะดูให้เป็นระยะนะคะ แล้วเอาไปให้ชิม ตอนนี้ก็เดือดขึ้นมาแล้วนะคะ หอมมากๆค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะหรี่เป็นไฟกลางนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วกลับมาดูกันค่ะ ว้าว ตอนนี้รสชาติก็ใช้ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็มาโรยด้วยผัก อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ผักชีหรือว่าขึ้นช่ายก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะคะ ตอนนี้ก็ทานได้แล้วนะคะ แต่สำหรับคุณยายเนี่ยต้องทานเป็นหลายมื้อค่ะ สามสี่ มื้อนะคะ คุณยายชอบ ก็จะนิ่มไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะ ลองทำรับทานกันดูนะคะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า คนทำนั่งอยู่นี่ สวัสดีค่ะคุณยาย
ดีค่ะ ดีค่ะ